แปลไทยโดยเพจ เซียนกระบี่อย่าแปล ฝากสนับสนุนเพจผู้แปลกันด้วยนะครับ ซีหลิน อืม เพียงแค่ใช้แรงภายในบังคับ ก็ดูเหมือนจะไม่มีผลมากนักกับคู่ฉี และเริ่มกัดเซาะร่างกายของเธอแล้วด้วยสิ แล้วคุณจะทำยังไงกับกู นี่มันไม่ได้มีไว้สำหรับการจัดการกับคนธรรมดาแล้วนะ แล้วร่างกายของจิงลี่อาจถูกกัดกร่อนไปทีละนิดแบบนี้เหรอ ถ้าเป็นแบบนั้น ฉันคงไม่มีทางเลือกแล้วสินะ ฉันคงต้องขึ้นภูเขาลูกนั้นไปหายาแล้วสินะ นายคิดที่จะขึ้นบนภูเขาลูกนั้น แต่ว่าช่วงนี้ภูเขาลูกนั้นมีผีและอสูรอยู่ด้วยเยอะเลย คราวที่แล้วฉันเดินขึ้นไปก็เจอพวกอสูรด้วยนะ ไม่ต้องห่วง ฉันได้เรียนรู้ศิลปะทางการแพทย์มา และสามารถใช้กับสัตว์ประหลาดได้อยู่แล้ว เพราะแบบนั้นไม่ต้องเป็นห่วงไปเลยยายเด็กโง่เอ้ย หืม ให้ฉันไปกับคุณด้วยนะ ฉันอาจจะช่วยอะไรคุณได้บ้าง ให้ฉันไปกับนายด้วยนะ นายไม่ได้ขึ้นภูเขานั้นมาหลายปีแล้ว แต่ฉันน่ะคุ้นเคยสถานการณ์บนภูเขานั้นมากกว่าเยอะเลย เออ ก็ เออ ฉันให้วันจุนไปกับฉันด้วย จิงลี่พักผ่อนอยู่ที่นี่นะ ถ้าหากกู้ในร่างกายของเธอมันกำเริบขึ้นมาอีกล่ะ ถ้าเป็นแบบนั้นมันอาจจะร้ายแรงกว่าเดิมอีกนะ อืม ก็ได้ ติ๋วเจียวโก โหซาน อาหยีไม่ได้ปีนภูเขาแบบนี้มานานแล้ว ฉันรู้สึกสบายมากที่ได้เดินออกกำลังกายไปด้วย <laughs> หืม ซีหลิน คุณกำลังคิดอะไรอยู่เหรอ เออ มันไม่มีอะไร ฉันแค่กำลังคิดถึงเรื่องยาอยู่นะ หืม วันจุน ระวังตัวด้วยนะ มีอะไรบางอย่างกำลังเข้ามาหาเรา ฟุบ เฮ้ เฮ้ ซีหลิน ไอ้พวกนี้มันตัวอะไรกัน ฮ่า ฟุบ หืม ฟิวผัว หึ อ่า เออเลือด ซีหลิน ทำไมดูเหมือนว่าเจ้าพวกนี้มันจะปนเปื้อนไปหน่อยหรือเปล่านะ อ้า โอ้โอ้ ในป่านี้มีหลุมฝังศพขนาดใหญ่อยู่ที่นี่ไหม อ่า ตาย ตา เออ วิญญาณดารา เออ หลุมฝังศพ ฉันไม่เคยเจอนะ ไม่เคยได้ยินด้วย ซีหลินไม่รู้ แต่ตอนนี้ผีฉีซือหลู่ไม่น่าจะยากที่จะติดตามหามัน ฉันหวังว่าฉันจะเป็นคนแรกที่ได้เจอมันนะ หึ มันกินกันเอง นี่มันเกิดอะไรขึ้นเหรอ เฮ้ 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 ปัง จุนระวังตัวด้วย ตามฉันมา แชงกุยพวกนี้ไม่น่าจะใช่ลิงธรรมดาแล้ว โอมลึกกุยลึกกุยลึกกุยอ้าว เทคนิคลึกลับของนิ้ววิญญาณ หักเทียนเซียนของหลิวซีหลินแบ่งออกเป็นส่วนที่แท้จริงคือการเกิดฆ่าการให้การยึด การเกิดและการให้คือการรักษา พยาบาลหลัก การฆ่าและการยึดคือฆาตกรหลัก สับจริงกล้ามเนื้อตัดวิญญาณ นิ้ว ฟิว ฟุบ ปัวอา ปัว เฮ้ เอ๊ะซีหลินระวัง ปัว อาฟุ จุน ฟิว พวกแกกล้าดีไงถึงมาทำร้ายจุนคนของฉัน ฟิวปัว อา รับนี่ไปซะ อาปัวอาวิญญาณออกแล้วอา อา นี่คือ นี่มัน กุยกู้ซานตรงอีกแล้ว วันจุนอดทนอีกหน่อยนะ เออ อืมฉันยังอยู่นะ เอ๊ะ จุนนั่งลงตรงนี้ก่อนนะ ฝึบ เออเออ เออ วิญญาณชั่วร้ายของแบนดิ้งร้ายแรงมากดูเหมือนว่าสุสานนี้มีอายุหลายปีแล้ว ควบคู่ไปกับควันวิญญาณที่แผดเผาของกุ้ยกู ซานตงเพื่อจุดประสงค์อะไรกันนะ วันจุนสำหรับแผนนี้เธอคงเข้าใจเพียงแต่ เออ ฉันเข้าใจแล้วนะเพียงแค่ทำลายร่างกายหยินด้วยหยางหยวน แค่คุณต้องใช้แก่นของหยางบริสุทธิ์ของคุณเพื่อล้างความชั่วในร่างกายของฉัน มันน่าจะมีประสิทธิภาพมากที่สุดแล้ว ซีหลินมาเถอะ เอ๊ะเออ ซีหลินคุณรู้ไหมว่าฉันรอเวลาแบบนี้มานานแค่ไหนแล้วแต่ฉันก็ไม่คิดว่ามันจะเกิดขึ้นในที่แบบนี้เลย วันจุนฉันทำไม่ได้จริงๆฉันมันดีไม่พอสำหรับเธอหรอกนะ เอออืมเออ ฝึบ เออเออ ไม่ซ่อนตัวแล้วรีบออกมาให้ฉันเห็นหน้าเดี๋ยวนี้ ทูบที่มองไม่เห็นของหาวเบดิกัตลี ปรากฏว่า เอ๊ะ หลี่ซินเย่ แม่บ้านของสมาคมแพทย์ฮาว ท่านอาจารย์ซินเย่ คิดถึงท่านมากเลย แม่บ้านของสมาคมแพทย์ฮาว หลี่หญิงเย่ หยินเย่ เห็นอาจารย์เข้าพอดีค่ะ เด็กๆ เด็กดีของฉัน คิดถึงพวกเธอเช่นกัน แล้วพวกเธอสองคนมาทำอะไรที่นี่ ฉันไม่บอกให้ตามมานี่นะ เราอยู่ที่นี่เพื่อปกป้องเจ้านาย ห่าวอี้หมิงได้รับข่าว กุ้ยกู้เซินและทีมของเขาส่งคนไปทางใต้ ดูเหมือนว่าจะถูกชี้มาทางที่อาจารย์ค่ะ จริงเหรอ แต่ทำไมฉันถึงไม่โกรธอะไรกับพวกเขาเลยนะ ยิ่งกว่านั้นคงไม่มีใครรู้จุดประสงค์ที่แท้จริงของการกลับมาที่หลิวเจียโกของฉัน พวกเธอสองคนมาก็ดีแล้ว ฉันมีเรื่องสนุกให้พวกเธอสองคนทำสักหน่อย แม้ว่าหลิวโคจะไม่ได้ดีเท่าเมืองหลวงของจักรพรรดิ แต่ฉันก็ไม่ง่ายที่จะยั่วหลิวซีหลิงคนนี้ได้ง่ายๆหรอกนะ ดวงดาวทั้งเจ็ดจะบรรจบกันในดวงอาทิตย์หลอมรวมหยวน เพื่อบรรเทาความชั่วร้าย ใกล้ถึงวันเปิดสุสานของบรรพบุรุษของหลิวแล้ว เลยต้องระวังกันหน่อยแล้วนะ ซินเย่เธออยู่ที่นี่เพื่อดูแลจุนอยู่ที่นี่นะ หยินเย่เธอไปกับฉัน รับทราบค่ะอาจารย์ ซินเย่อยากไปกับเจ้านายนี่นา นี่เป็นงานสำคัญที่ฉันมอบหมายให้เธอดูแลจุน ฉันก็สบายใจได้แล้ว ก็ได้ แต่ฉันอยากรู้ว่าอาจารย์จะจัดการกับพวกเขายังไงนะ จากโยธินคลาสวังกูถึงไฟวิญญาณ มันแค่พยายามพาฉันเข้าไปหากับดักอย่างแน่นอน งั้นพวกเธอมาวางแผนจัดการกับพวกเขากันเถอะนะ มันน่าจะเป็นแบบนี้แหละ แล้วเออในป่า ฟุบ อ่า ฟุบ ที่มาของวิญญาณผีน่าจะอยู่แถวนี้นะ หึ อ่า ฟุบ ดูฮวงจุ้ยแถวๆนี้ น่าจะเป็นแค่สุสานฝังศพ แต่โชคยังดีที่พวกนั้นไม่มีค่าที่จะสามารถในการหาหลุมฝังศพหลักในภูเขาอันกว้างใหญ่นี่ เอ๊ะ <laughs> หลิวซีหลินวันนี้จะเป็นวันตายของเจ้าแล้ว ฉันไม่ได้คิดจะหนีไปไหนหรอกนะ แค่พวกคุณต้องการฆ่าฉัน พวกคุณรู้จักหมอเก้าตะวันไหม พวกคุณคงเป็นกุ้ยกู้ หกอมตะสินะ กิ้งกิ้งกิ้ง ข้าจะให้เจ้าได้สัมผัสเทคนิคที่น่าจับตามอง คือการควบคุมผียังไงล่ะ ฮ่า ฉันไม่รู้รุ่นพี่คนไหนดูแลครอบครัวหลิวของเรา ฉันเสียใจจริงๆที่ปล่อยให้เสี่ยวเซียวเหล่านี้รบกวนการนอนหลับของชายชราของคุณ ฮ่า <laughs> คิดจะต่อต้านการควบคุมผีของเราลิวซีลิน วันนี้เป็นวันตายของเจ้าแล้ว <laughs> ฟิว มันมันเกิดอะไรขึ้นกัน <laughs> คุณคิดว่ามีเพียงกุ้ยกูเซินตงเท่านั้นที่จะสามารถควบคุมผีได้งั้นเหรอ ฟิวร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 ิว ยินเย่ทำได้ดีมากอืมเอ๊ะ <laughs> ท่านผู้อาวุโส แล้วท่านจะต่อสู้ไปกับข้าไหม หืม อ่า ยาฟึบ วันเลเท้าชิป ฟิวอา ฟึบ อะเออเออ ยาฟิว ลิวซี่ลิน ครั้งนี้เจ้าโชคดีไป แต่มันยังไม่จบไปง่ายแน่ คิดจะหนีกันอย่างนั้นเหรอ <laughs> ไม่มีทางหรอกนะ ก้าวพริบตา ฟิวฟิวฟิว จะรีบไปไหน อยู่ด้วยกันก่อนสิ พุบ ยินเย่วดูพวกเขาไว้ ฉันจะกลับมาจัดการกับพวกแกทีหลัง รับทราบค่ะอาจารย์ พุบ รุ่นก่อนหน้านี้ กล่าววัดดี ถ้าปล่อยให้คนในกุ้ยกูทำสำเร็จจริงๆ ฉันว่ากลัวว่าวันนี้ต้องทรมานมาก ข้าจะช่วยท่านเอาคืน อาชญากรรมการล่วงละเมิดนี้ในอีกไม่ช้านี่ ฟุบ ฝุ่นกลับเป็นฝุ่น ดินคืนสู่ดิน ท่านผู้อาวุโสหลับให้สบายเถอะครับ ภารกิจของท่านเสร็จสิ้นแล้ว และฉันหลิวซีหลินก็กลับมาแล้ว ฉันจะไม่ปล่อยให้มรดกของตระกูลหลิวถูกพวกนั้นทำลายอย่างแน่นอน ท่านอาจารย์จะจัดการกับคนเหล่านั้นยังไงดีคะ มัดพวกเขาไว้ก่อน และอย่าปล่อยพวกเขาฆ่าตัวตายอย่างเด็ดขาด หลังจากที่จิงลี่และหวันจุนหายดีแล้ว ฉันจะมีช่วงเวลาดีๆกับพวกเธอสักหน่อย ไปข้างหน้า ไปข้างหน้าเล็กน้อย ซีหลิน นายซื้อถังใหญ่ขนาดนั้นเพื่ออะไรหรอ เอ๊ะก็รักษาเธอและวันจุนยังไงล่ะ ฮะ ลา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 หม้อใหญ่ๆหม้อใหญ่ๆต้มสาวๆ ฟุบ ออกมาได้แล้ว ฉันต้มน้ำเสร็จแล้ว ไม่ มันน่าอายนะ ถ้าพวกเธอไม่ออกมา ฉันจะเข้าไปลากพวกเธอออกมาเอง ไม่มีทาง เดี๋ยวพวกเราออกไปกันเองไม่ต้องเข้ามานะ ซีหลิน นายมันไอสารเลว นายตั้งใจพวกเราสองคนใส่ชุดแบบนี้ใช่ไหม อย่าถามถึงอาชีพของฉัน ทั้งหมดนี้มีเพียงไว้เพื่อรักษาของพวกเธอสองคน รีบไป รีบขึ้นไปเร็ว ระวังด้วยล่ะ มา เออ อย่าคิดว่าฉันกำลังต้มน้ำ ฉันใส่ยาพิษสองชนิดคือเย็นจัดและร้อนจัดลงไปในถัง ต่อไปฉันใช้ความลึกลับเพื่อช่วยอุณหภูมิของน้ำสลับกันระหว่างเย็นกับน้ำร้อน ดังนั้นพวกเธอต้องเตรียมจิตใจของพวกเธอสองคนด้วย อืม ฟิวผัว อืม เออ ตอนนี้ฉันใช้ความลึกลับและยาเพื่อจัดสิ่งสกปรกในร่างกายของพวกเธอสองคนแล้วนะ ห้ามทำพลาดเด็ดขาดนะ เออ รอเดี๋ยวรอเดี๋ยว มันใกล้จะเสร็จแล้ว โอ้ย เออ เออ เรื่องนั้นมามันใกล้เสร็จแล้วเหรอ มันจะมาแล้ว อ่า มันมาแล้ว มันจะมาแล้ว เพลง อ้ายตายแล้ว จิงลี่ วันจุน ฟลุป ฟลุป ทั้งสองคนนอนหลับฝันดีนะ ทุกอย่างจะเรียบร้อยดี หลังจากที่พวกเธอตื่นขึ้นมา เอ๊ะ เฮ้ ฟลุป ฟิว ฟุบ อ่า งอยงอย ยังต้องการที่จะทำร้ายท่านอาจารย์อีกเหรอ แมลงพิษในหุบเขาผี โหดเหี้ยมจริงๆเลยนะ ท่านอาจารย์ ปล่อยให้จินเย่จัดการมันเถอะ ฉันจะฆ่ามันให้เดี๋ยวนี้แหละ ปัว เราต้องใช้ประโยชน์จากมันอยู่นะ จินเย่ ฉันจะใช้ประโยชน์จากมันอยู่ อย่าเพิ่งฆ่ามัน ยินเย่ ดูแลพวกเธอสองคนให้ฉันด้วยล่ะ ค่ะ พวกเธอคงจะต้องนอนไปอีกสามวันนู่นแหละ แต่ว่า หลังจากจบเรื่องแล้ว ฉันจะให้เธอจัดการกับมันเอง โอเคไหม อืม เย้ โฮลเดอร์ค่ะ โย ฉันเอาเพื่อนของพวกนายมาส่งนะ เออ เออ ไม่เอา เออ เออ แล้วจุดประสงค์ของการโจมตีของกุ้ยกู้ที่มีต่อฉันคืออะไรเหรอ ผม ผมเออ รอเดี๋ยว รอเดี๋ยว คิดสิว่าพวกเขาต้องการอะไรจากฉันกันแล้ว คิดหรือเดาว่าฉันไปขโมยธุระของคุณอย่างนั้นเหรอ ฉันเสียใจจริงๆ ไม่มีเหตุผลอื่นเลยจริงๆ เออ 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 ไม่มีเลย เออ เออ เราเพิ่งได้รับคำสั่งโดยเขาบอกว่ามีผู้ชายที่ไม่เคารพกุ้ยกู้และต้องการให้เราฆ่าเขา พวกเราไม่คิดว่าคุณจะอยู่ที่นี่ ผมไม่รู้อะไรแล้วเออเออเออไม่รู้จริงๆ ทำไมพวกคุณถึงคิดว่าเป็นฉันกันล่ะ ฉันไม่รู้อะไรเลยสักนิดเลยนะ ฟุบอ้า <coughs> ด้วยจิตวิญญาณแห่งการสะกดรอยตามในหุบเขาผี ถ้าพวกเขาติดต่อคนพวกนี้ไม่ได้ พวกเขาจะส่งคนมาใหม่อย่างแน่นอน อืม เจ็ดดาวหุยหยางจะเป็นวันพรุ่งนี้แล้วสินะ ก่อนที่ศัตรูใหม่จะมา ฉันต้องไปเปิดสุสานบรรพบุรุษของฉันก่อน ฉันจะต้องไปเอามรดกครอบครัวหลิวของฉันกลับมา วันหุยหยางเจ็ดดาว ท่านอาจารย์ คนจากตระกูลจัวอยู่บนภูเขาลูกนี้เช่นกัน ดูเหมือนพวกเขากำลังมองหาอะไรบางอย่าง ท่านอาจารย์จะให้จินเย่ไปพาพวกเขามาที่นี่ไหม ซีหลิน คุณเคยเห็นหลุมฝังศพขนาดใหญ่ที่นี่ไหม ตอนนี้พวกคนหุบเขาผียังไม่รู้ว่ามันเป็นมรดก แต่ส่วนวันจุน เธอตั้งใจหรือไม่ตั้งใจ และยังมีครอบครัวจั่วรู้เรื่องสุสานนี้มากแค่ไหนกันนะ หยินเย่ เธอมั่นคงกว่าจินเย่ ดังนั้นจึงปล่อยให้เธอปกป้องวันจุนและจิงลี่ในช่วงเวลานี้ ฉันไม่ต้องการที่จะถูกรบกวน หยินเย่จะทำตามความไว้วางใจของท่านอาจารย์เองค่ะ ฟลุป เจ็ดดาวหุยหยางหมายถึงดวงดาวสามดวงของดาวกระบวยใหญ่ แสงสัน อาทิตย์เปิด และอยู่เหิงที่ชี้ไปทางทิศใต้ หยางจีจะถึงจุดสูงสุดของวันนี้ และเป็นเวลาเดียวที่จะถูกเปิดหลุมฝังศพของบรรพบุรุษของหลิวในหนึ่งปี นิ้ววิญญาณเทียนเซียนต้วน เป็นแนวทางเปิดประตู ฟลุป โดยมีเซเว่นตากับหยกบากัวเป็นกุญแจ ประตูจงเปิด ฟริว ห้องใต้ดินที่นำไปสู่หลุมฝังศพของบรรพบุรุษของตระกูลหลิว นิ้ววิญญาณหักเทียนเซียนไม่ใช่ผลงานดั้งเดิมของเจ้า ข้าจะพาเจ้าไปที่ประตูลึกลับ และเปิดใช้งานสายเลือดของเจ้า นี่คือมรดกของสายเลือดของตระกูลหลิวของเจ้า หลินยั่วหวน ผู้นำหาวเมดิคัลลีก นิ้ววิญญาณหักเทียนเซียนยังมีรูปแบบที่ทรงพลังขั้นสูงอยู่อีก เจ้าต้องไปเอามาจากหลุมฝังศพของบรรพบุรุษของตระกูลหลิว ซีหลิน เจ้าจงไปเอาให้ได้ ความลับของเทียนเซียนตวนหันจือ และความลับของตระกูลหลิวของเจ้า เจ้าจะต้องหาคำตอบนี้ทั้งหมดให้ได้ หอประชุมทั่วไปของเมืองกุยกูซานตู ในห้องโถงใหญ่ นายท่าน คนที่เราส่งไปที่เมืองหลิวเจียวโก เรายังไม่ได้รับการติดต่อจากพวกเขาเลยครับ กุ้ยกู หกอมตะลี ดูเหมือนว่าข้าจะประเมินหลิวซีหลินต่ำไป ส่งใครคงโดนหลิวซีหลินฆ่าตายหมดแล้วละมั้ง กุ้ยกู้ หกอมตะยิง อืม หากเป็นเขาทายาทของตระกูลหลิวจริงๆ ก็ควรกำจัดเขาโดยให้เร็วที่สุด เมื่อเหมือนเมื่อยี่สิบปีที่แล้ว <laughs> คุณต้องการไปเยี่ยมลูกคนที่ห้าไหมล่ะ กุ้ยกู้หกอมตะ อมตะรอยัล ไปสิ ฟุบ นี่มันอะไรกัน อะ เออเออ ว้าว ขาวสุดๆไปเลย ใครที่กล้าจะต่อต้านกุ้ยกู้ของเรา ฉันจะให้มันคุกเข่าอยู่ใต้ฝ่าเท้าของฉัน <laughs> ไม่รอดก็ตาย